มารอลุ้นกันนะครับพี่น้องครับหว่านแห บ้านพันลำตำบลหนองบัวน้อย อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ริมทางครับ ปากทางเขา บ้านพันลำ เอาละ ไปแล้วพี่น้องมาเนี่ย มารอลุ้นกันครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ พุ่น ได้อยู่ตานี่ได้อยู่ได้อยู่ได้หลายตัวปลากระสูดบ่ครับนั่น ตัวมีจุดดำๆนี่ว่าปลากระสูด
แม่นปลากระสูดจุดกลาง
เออคันคันตัวใหญ่สุดมันนี่ใหญ่แห้งบ่ตัวนี้ ใหญ่ตัวใหญ่สุดมันนี่ใหญ่แห้งบ่
ประมาณ สองสามโล
โอ้โอ้คันตัวใหญ่มันนี่ สองสาม โลเลยบ่นี่ ปลากระสูดเนาะ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ